ถึงเมีย เมียเสียแล้ว เมียก็มาบอก
โอ้
โอ้ เป็นเมียคุณพ่อ
ปัญหา
นี่แหละพี่น้อง
คนตายขึ้นมาบอกเลขตัวนี้
อืม
บ่มีเงินใช้เด้ไถนาเฒ่าเอ้ยข้อยคือเมื่อยแท้วะ
อืม
เขาก็มาบอก
เออ
ก็ถืองวดนั้น เขาว่าเก้า
ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านเด้อค่ะเมื่อนี้แอดมินก็มาเจอเซียนหวยนะคะ หรือว่าพ่อหลอของเฮาเนาะค่ะเมื่อนี้ก็สิได้เข้าไปถามพ่อเพิ่นว่าเลขของพ่อแม่นนะคะ เข้ามาตลอดพุ่มอยู่หน้าบอกว่าสั่นค่ะพี่น้อง แอดกับบ่พลาดการติดตามนำเสนอสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มาฟังเบิ่งว่าพ่อสิได้ตัวใดเลขมาจังใดไปจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชมทางบ้านเข้ามาแล้ว อย่าลืมให้กำลังใจเบิกทรัพย์นาคีเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางเด้อค่ะเด้อทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะท่านผู้ชม เข้าไปฟังพร้อมกันกับแอดมินเด้อจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
พ่อหลพ่อหยังก่อนค่ะนี่
ตะลอเขาเอิ้นตะลอ
ตาหลอเนาะค่ะเนาะ
ชื่อว่าซ่านชื่อดี
ขอ อนุญาตให้ทายเห็นหน้าตาในเด้อพ่อเด้อ
เห็นหน้าเห็นตาเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย
ค่ะมาพ่อโดยบังเอิญเด้พ่อมาแต่ไสค่ะนี่
อันนี้ก็เป็นน้องเมียเพิ่น เที่ยวมาเรื่อยก็เลยมา
พ่ออยู่ทางใดก่อนค่ะบ้าน
อยู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะบ้านดงยาง
โอ้อัน บ้านนี้พ่อว่าอีหยังก่ออันภูมิอยู่หน้าบ่ค่ะพ่อ
ครับบัดนี้ภูมิอยู่นา
เพิ่นมาให้โชคบ่
ถึงเมียเพิ่งเมีย
หึ
ถึงเมียเมียเสียแล้วเมียก็มาบอก
โอ้
โอ้เป็นเมียคุณพ่อ
ปัญหา
นี่แหละพี่น้อง
คนตายขึ้นมาบอกเลขตัวนี้
อืม
บ่มีเงินใช้เด้ไถนาเฒ่าเอ้ยข้อยคือเมื่อยแท้วะ
อืม
เขาก็มาบอก
เออ
ก็ถืองวดนั้น เขาว่า92ไปซื้อลอตเตอรี่ ถืองวดนั้นมันออกล่างเนาะ
ครับครับ
92
ได้เลย
ได้ บอกเบิดผู้ใดมาเก็บเห็ดอ่ะ
แสดง
ว่าพอซื้อคันถือตัวนี้บ่ไปกินเหล้านำก็มันออกเอาลอตเตอรี่ให้เบิ่ง
อืม
มันหาเลี้ยวก็มาโอ้ย <laughs> เสียดายเด้เนาะ
เสียดายเด้ว่าติ พ่ออันถามเนี่ยค่ะ ตอนนี้อยู่คนเดียวบ่ค่ะหรือจังใด
อยู่ผู้เดียวลูกเขาไปทำงานกรุงเทพเบิด
โอ้
แสดงว่าโสดพี่น้อง
คุณแม่เพิ่นเสียไปโดนหรอบ่ค่ะ
เป็น คุณแม่เสียได้5-6 ปีแล้ว
เพิ่นอายุจักปีละจ้ะ
อายุ40ปลายๆบ่ทันได้เฒ่าเลยกำลัง
โอ้
ยังท่าน
เฮ็ดกำลังสร้าง
โอ้บ่ทันเฒ่าแม่
มันเป็นแบบภูมิแบบว่า ขออยู่อีกพอให้หลานเว้าเปลี่ยนปากเปลี่ยน
อืม
คือว่าเขาสิมาเอากลับบ้าน
อืม
เจ้ามา ข่อยมาพ้อเจ้าแล้วนำหามาโดน
ไอ้ยะ
เจ้าต้องกลับบ้าน
เออได้เอาเหล้า
บัดนี้ก็เลยขอให้หลานเว้าเปลี่ยน
อืม
หลานได้3 ขวบพ่อเว้าเปลี่ยน ไปเลย
อืม
เขาฝันแล้วเขาก็บอก
ผู้มาเอานี่เป็นไผพ่อ
เป็นเขาว่าเป็นผัวเก่าเป็นเครือญาติเป็นต้นตระกูลเขาเขาสิเอากลับไป
อ
เจ้าหลงภพหลงสัตว์มาเกิด
ืม
กลับบ้านเฮา
อืม
อืม
แต่ว่านอนกับคนคิงลุกฝันไปแปลกๆเมียตายก็นั่งไห้ห้า
อื
อืม
มคุณพ่อก็เลยอยู่ผู้เดียวก็เลยเหงาได้บาดเนี่ย
ก็เลยอยู่ผู้เดียวไปซะก่อน
อยู่ผู้เดียว
แต่ว่าบัดนี้
ค่ะ
แต่ว่าสิเอาเมียใหม่บ่เอา
บ่เอา
โอ้
อยู่นำลูก
อืม
แต่ว่าใส่บาตรซุมื้อไปวัด ทั้งเที่ยบ่ได้ไปวัดก็ แต่งกับข้าวใส่บาตร
อืม
ซุมื้อ
อืม
ยอมใจเราพี่น้อง
ไม้อยู่หน้านี่ก็
ยอม ค่ะ
เอาไปเฮ็ดเสาศาลาก็พากันไป
ครับครับ
อืม
ครับครับ
สร้างบุญสร้างกุศลไปทางนี้
โอ้ดีดีพอดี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 
มื้อนี้ก็โชคดีเด้แอดมินมาพ้อคุณพ่อโดยบังเอิญ
โดยบังเอิญ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเครือญาติเป็นน้องเมียเพิ่น
อ
อืม
คือว่าเมียนี่เป็นน้องสาวเพิ่น
ื ม จ้าจ้าจ้า
เป็นญาติกันนะ
ญาติ
คือคนมาบอกเลขพ่อนี่บ่แม่น
แต่ว่า
ผู้อื่นผู้ไกล
ผู้อื่นผู้ไกลเป็นเมียที่เสียชีวิตไปแล้ว
เป็นเมีย
อายุก็บ่หลายเด้เนาะ
บ่หลาย
บ่หลายพี่น้อง
เกิดพ.ศ. 11เอ้าจักปีพ.ศ.
ฮะ
11
พศ11
เดี๋ยวนี้ก็สิ55 56ปี
แต่ว่าตายไปประมาณ 5-6 ปีแล้ว
อืม
เออ
อืม แต่เพิ่นสิห่วงคุณพ่อที่นี่เพิ่นวนเวียนเนาะ
ห่วงอยู่
คือพ่อบ่มีเงินใช้ คือลำบาก
ลำบาก
คุณแม่ที่เพิ่นเสียนี่เพิ่นได้เที่ยวมาบอกเลข
เจ้ามาบอก
ป๊าด
คันบ่เฮ็ดนาก็บ่ได้ต้องเฮ็ดเฮ็ดได้ซ้ำแห้งก็เฮ็ด
เฮ็ดซ้ำแฮงเจ้าของ
มื้อวานนี่ก็เมียกินสวยเฮียนบ่ทันหลุนรุดหน้ารุดหลังแดดร้อนเมียก็ได้เฒ่า
เออ
เออ
คิดย้านอยู่เด้อลางเทื่อ
อยู่นำเมียอยู่นำผี
แสดงว่า เพิ่นไปมาหาสู่กันเรื่อยแม่นบ่พ่อเพิ่นเที่ยวมาเห็นเรื่อยบ่
มาอยู่ห่างๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คนข้างบ้านที่ฝันเห็น
โอ้
อื
พี่น้องเราบ้าน
ม
ครับ
ฝันเห็น สุซ่านอยู่จังได้กินจังได้
อืม
เพราะว่า สัญญากันสามคน สามคนนี่คือ เป็นผู้หญิงที่เข้าฮักกันคือเมียนี่เป็นบ้านใหญ่
อืม
อืม
เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีผู้กลางแล้วก็ผู้น้องหลา
อืม
มีหยังก็ซอยเหลือกินเจียกัน
อืม
เที่ยวมาหาพวกนั้นล่ะบ้าน
โอ้
สัญญากันแต่ว่าต่างคนต่างมาพอกันแต่ว่าเฮาฮักกันคือพี่คือน้อง
อืม
อืมอืมอืม
มีข้าวมีน้ำได้เฮ็ดได้หยังมันก็ส่งยืนกัน
อื
เป็นประเพณีทางบ้านนี่มีหยังกินนำกัน
ม ค่ะโอ
บ้านคนประเพณีในบ้านนอกเฮาแบบเก่า
้ค่ะ
ครับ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 ยัง
จ้า ยังอัน
ยัง
รักษาวัฒนธรรมไว้
ได้กินข้าวแลงกับหยังแล้วเที่ยก็มากินซุ่มกันไป
คนอีสานมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
อื
ยังรักษา
ม
ไปจังซั่น
วัฒนธรรมไว้คือเก่า
รักษาไว้
แต่ว่าตัวเลขในแนวทางแม่เรามาบอกพ่อเป็นก็เลยมีโชคด้วย
ถืกซุงวด ถืกซุงวด
แต่ว่า
แม่น
อืม
วันที่15นี่เพิ่นสิมาเปลี่ยนอีก เพราะว่าอยู่หน้านี่เพิ่นสิขึ้นคำชะโนด
อืมอืม
คือคำชะโนดนี่15ค่ำเพิ่นสิไปปัดซุ่ม
ครับ
บ่ว่า15ค่ำเดือนเพ็ญเดือนดับเพิ่นไปปัดซุ่ม
อ
เพิ่นืสิเป็นบริวารคำชะโนดนะ
ม โอ
แต่อยู่ห้น้านี่เป็นพญางู แต่ว่างูนี่ผมบ่เคยเฮ็ดบ่เคยกะไปไปมันกันพอ เห็นตัวหนึงดำใหญ่ขวมทาง
โอ้ขนลุกยามๆพี่น้อง
ขวมมันทางนี่ จักทั้งไหนทั้งหัวทั้งหางโอ้ไปไปไปมันเด้อปู่ว่าซั่นทั้งลูกชายเห็นไปให้แม่พ่อแล่นถึงหน้า
โอ้ขอทาขอทาพี่
สาธุปู่ว่าซั่น
งวด
แต่ว่าเพิ่นไปดูดวงนี่ เฮ็ดผู้ใดไปเก็บก็บ่ใครได้อยู่หน้าแต่ว่าเมียบ่ของฮอดเคียฮอดหยัง
อืม
อืม
ย่างคือว่าภูมิเพิ่นฮักเมีย
อื
อืมภูมิเพิ่นฮักลูกฮักหลาน
ฮักลูกฮักหลาน
ค่ะง
เพิ่นก็มาโผดมาพายเฮา
วดที่แล้วเพิ่นบอกตัวใดพ่อ
บอกไอ้86 ออก96บน
อืม
โอ้ขึ้นตัวหนึ่ง
หรือว่าพลาดวันเนี่ย
เอาซื้อขึ้นซื้อลงแต่ว่าเพิ่นบอกตัวเดียว
บอกโคโลเลย
บอกตัวเดียวเลย
โอ้ก็น่ารุ่นเด้พี่น้อง
ใส่เข่งๆเลยโอ้ยว่าซั่นบ่ได้กินข้าวแกงดอกเจ้าว่าซั่น
ใส่เข่งๆ
สำหรับคนทุนหน่อย
เอ้างวดนี้เป็นจังไดพ่อ
50 51
5051พี่น้อง
เพิ่นมาบอกตัวใดก่อน
บอกสองตัวนี่ล่ะ
50กับ51
ขึ้นลงเอาซ้ำว่าเขาขึ้นลงเอาเนาะ
แต่ว่าวันที่15นี่
ลางเทื่อก็เป๊ะ
ส่วนใหญ่เพิ่นมาเปลี่ยนตัว
โอ
ต้องไปย้ำมื้อนั้นอีก
้ อืม
พ่อสิอยู่บ้านบ่ล่ะค่ะ
พ่อสิอยู่บ้านยามใดยามใดครับพ่อยามเช้าอยู่บ่
ก็ ออกบ้านสวยอยู่ก็ใส่บาตรใส่หยังแล้วก็สิออกมาพี่ล่ะ
เดี๋ยวสิโทรหาพ่อเนาะค่ะสิโทรหาพ่อเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจังได๋ก็สิโทรหาพ่อแล้วอยู่นั่นเนาะ
ครับ
วันที่15แต่ว่ามื้อนี้ได้มาแล้ว50 51ก็ขึ้นลงก็เป็น 06 นำ
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเครือญาติกันเรียกก็คล้ายๆกันนะครับ
อื
ค่ะ
มครับ
เพราะว่ากึกลึกไป
อยู่ไสค่ะ
หมู่บางทีแล้ว
อยู่เถียงนา
อยู่เถียงนาเพราะว่ามันสิเป็นห้องเป็นหูปห้องเป็นห้วยสุดนะ
โอ้อยากไป
ครับ
ไปเด้อปู่ว่าซั่น
เห็นเด้เถียงนา เถียงนาอยู่ไกลบ่
เถียงนาบ่มีดอกมุงหญ้าห่างๆ
โอ้
ค่ะหั่นล่ะอยากไปเบิ่งล่ะพ่อย่างกระลุกกระลุกครึ่งเถียงเลย
บ่ ตามทางแต่ว่าได้ยินเสียงหมาก็บ่เห่า หมาก็บ่มีเห่ามีหยังเฉย
51 52พี่น้อง
เป็นบ้างเป็นหยังก็หลายอยู่นะ
เออ 50 51
เป็นกระแตก็หลาย
เออ
แต่ว่าคนไปยิง บ่ถือบ่ได้
อืม
เพิ่นบ่ให้ก็คือบ่ได้
บ่ให้ก็คือบ่ได้ เออเบิ่งแถวนี้จำเป็นนั่นน่ะเด้อพี่น้อง
มันบ่เสียอย่าลบหลู่โอ้ยนั่งคมอนี่ปืนยิงโป้งใส่กินมะม่วงใส่
แม่นครับ อืม
ปืนอิหยังเขาไปหายิงปืนแล้วหลอกอารมณ์ก็โอ้ยข้อยบ่ไปจักเที่ยดอกตู้
อืม
พ่อ
อย่าไปเฮ็ดของเพิ่นว่าซั่นน่ะ
ก็
ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อเพิ่น
ไก่ป่าก็หลาย
อืม
ใบไม้แตกบึ้มๆเลยเหรอ คนไปเอานี่บ่มีได้เออแพงไว้เด้อปู่รักสมรักษาเด้อว่าซั่นน่ะเพราะว่านี่บ่เป็นผู้ทำลายสัตว์นะ
อืม อืม ครับครับ
ก็หาลางเที่ยเพิ่นก็ให้ หาลางเที่ยมานั่งคอหม้อนี่โอ้ปู่บ่ว่าบ่มีแนวกินเอาแสตีเอาสิบาง
อืม
<laughs> ได้ลาบ
โอ้แสดงพอเพิ่นหากินหมายพี่น้อง
อืม
ตัวเลขและแนวทางพอเพิ่นงวดประจำงวดวันที่16มิถุนายน2565ปล่อยมาพี่น้อง0515
ปู่ 15ค่ะกับกัน06 มันสอบขึ้นลง
แม่นการ 06 ไปนำแน่
แต่ว่าวันที่15พ่อสิฟันธงอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวจังใดเฮาจัง
เพราะว่าสายเดียวกันกับเพิ่นล่ะ
อื
เดี๋ยวจังใดวันที่15 เฮาสิโทรหาพ่อ
มค่ะ สิโทร
เดี๋ยวบัดนี้วันที่15ก็โอ้16ก็สิมาพี่ละสิมา
โอ้มาพ้อกันอยู่พี่นะพ่อเนาะ
สิตรงกันบ่สิมา
ครับ เอาขอขอบคุณ
เอา
ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะไก่ FC โทรหานำเนาะพ่อ ค่ะนี่เด้อค่ะแนวทาง
รับเป็นมาเนาะ
0653398251 เนาะค่ะพ่อ ค่ะ โทรถามคุณพ่อเพิ่นได้วันที่15ค่ะ FC อยากรู้ตัวเลขก่อน
เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นสิมาทวนอีก
อืม
แบบเดียวกับเรา คือเดี๋ยวนี้เพิ่นปล่อยมาซะวัน
เพิ่นสิมาทวนคุณพ่อแบบตัวเดียวแขนๆได้บ่ค่ะวันที่15
เพิ่นสิมาทวนมันสิเป็นตัวใดตัวใดโอ้ ที่แรกว่า52โอ้เขาเปลี่ยนเป็น92ตัวว่าซั่น
อืมสิเป็นจังซั่น
มันเลยออก 92 ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าคันได้ก็ใส่บาตรประจำพ่อทำบุญซอยเหลือคนเฮ็ดไปนะ
โอ้พ่อชอบทำบุญ
เป็นคนจังซั่น
กาวสุกๆมันๆเด้อพ่อเด้อให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน พ่อกะคุณแม่เสียไปแล้วพ่อกะได้แต่ทำบุญ ค่ะ ถือศีลทำบุญเนาะเขาวัดฟังธรรมไป แต่ว่าคุณแม่เที่ยวมาบอกเลขอยู่บ่เศร้า มื้อนี้ก็ขออนุญาตคุณแม่เด้อฝากตอนพี่น้อง FC ให้เพิ่นได้มีโชคมีหมาน มีโชคมีลาภเนาะค่ะ ค่ะผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็สิได้โทรหาพ่อเนาะ ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ
ครับครับ